อกจานบานสะพรั่งหน้าแล้งนะครับ ดอกสีส้ม เต็มต้นเลยครับช่วงนี้นะครับนกจะจับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ ตอนสายๆหน่อยนะครับ มาชมนกนะครับ ที่ทุ่งนาจักรพงศ์นะครับนี่คือนกต่อนะครับ แล้วก็จะมาเล่าเรื่อง ต่อนกช่วงนี้นะครับช่วง ปลายหนาวจะเข้าหน้า ร้อนนะครับเดือนมีนาเมษาตอนนี้บางตัว นกก็ ไข่นะครับไข่เฝ้าไข่เฝ้ารังนะครับตั้งแต่ ปลาย เดือนธันวามกรามานะครับ ธันวามกรานี่เขาไข่บางตัวก็ฟักออกมาเป็นตัวนะครับโตแล้วก็เริ่มเป็นนกวัยรุ่นนะครับที่มี ดอกจานนะครับดอกจานบานสะพรั่งหน้าแล้งนะครับ ดอกสีส้ม เต็มต้นเลยครับช่วงนี้นะครับนกจะจับกลุ่มนะครับนกก็จับกลุ่ม จับฝูง พากันมาเกาะอยู่ตามต้นไม้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนกเขาใหญ่นกเขาไฟนะครับนกเขาชวาก็เหมือนกันนะครับเขาจะจับกลุ่มเวลาลงกิน พืชพันธุ์ต่างๆลงกิน เมล็ดถั่วเมล็ดข้าวนะครับตามทุ่งไร่ทุ่งนาเขาจะลงเป็นกลุ่มนะครับ ก็จะทำให้ นก ที่เลี้ยงลูกนะครับเลี้ยงลูกนี่ปากมอมๆเนี่ยครับ พี่น้องเคย น่าจะเคยเห็นนะครับไปต่อนะครับปากมอมๆแมมๆมานี่คือนกเลี้ยงลูกนะครับถ้าท่านไหนต่อได้ ท่านไหนเห็นนะครับก็ปล่อยซะนะครับเพราะว่าเขายังเลี้ยงลูกเขาอยู่นะครับเปลี่ยนกันนะครับ สำหรับนกเขาใหญ่ก็ เปลี่ยน ป้อนอาหารลูก เช้าอาจจะเป็นตัวผู้ ช่วงบ่ายๆอาจจะเป็นตัวเมียนะครับนี่แหละจะเปลี่ยนกันครับสับเปลี่ยนกัน ว่า ตัวผู้หามาก่อน ตัวเมียเฝ้ารัง ตัวผู้เฝ้ารังตัวเมียออกไปหาอาหารมาให้ลูกกินนะครับ ปากจะมอมๆนะครับ ใน ขณะที่เลี้ยงลูกอยู่นะครับเลี้ยงลูกอยู่ นก ตัวผู้ตัวเมีย จะไม่ได้กินข้าวอิ่มหนำสำราญกินพอประทังชีวิตนะครับ เลี้ยงลูกนะครับลูกก็เอาไปกินหมดพ่อแม่ก็เหลือไว้พอได้มีแรง ก็ไปหามาให้ลูกกินนะครับก็พอหลังจากนั้น นะครับ ลูกโตแล้วนะครับเริ่มหากินเองเป็นแล้วจิกตามไปตามแม่อยู่นั่นแหละสองตัวนะครับส่วนมากจะมีสองตัวนะครับที่ติดตามแม่กับพ่อไปนะครับค่อยๆห่างออกห่างออกห่างออกนะครับเขาหากินเองเป็นแล้วพ่อแม่ก็ จะไปหากินเองได้เต็มที่ทีเนี้ย หลังจากกินเองได้เต็มที่แล้วนะครับ พวกที่พอได้กินเต็มที่ ปีกนะครับปีกหางขน ที่ เคยมอมแมมนะครับเคยมอมแมมไปหากินอย่างเดียวหาให้ลูกให้เต้ากิน ตัวเองไม่ห่วงนะครับไม่ห่วงชีวิตก็เลย ทำให้ นก ตัวผู้ตัวเมีย ไม่คึกนะครับไม่คึกเพราะว่าไม่ได้กินเต็มที่หลังจากพอได้กินเต็มที่ปุ๊บ ก็ถ่ายขนเลยครับขนหลุดออกไปพวกที่ไป สังเกตดูนะครับ ที่ได้นกป่ามาไปขนแตกๆนะครับ เป็นฝอยๆแตกๆนั่นแหละคือนก ไม่สมบูรณ์พร้อมที่จะผลัดขนได้ทุกเวลานะครับแบบนั้นนะครับไม่ต้องไป ดูแต่นกป่านะครับดูนกเราเหมือนกันช่วงจะผลัดขนนะครับไปดูในปลายขนจะแตกนะครับ จะแดงแดงและแตกหมดอายุไขของขนนะครับเดี๋ยวก็ ถอดใหม่ออกมาเป็นสีนวล คือร่างกายที่สมบูรณ์หางเต็มปีกเต็มนะครับ ร่างกายที่สมบูรณ์ เดี๋ยวทีนี้ได้กินอาหารดีๆนะครับ ก็สามารถที่จะทับกัน ได้ลูกได้เต้า ออกมาอีก ก็ผลัดเปลี่ยนกันไปอย่างนี้นะครับทุกปีทุกปี ถ้า เขา ไม่คึก ไม่เข้านะครับไม่เข้าหานกต่อเรานะครับก็คือ เขา ร่างกายไม่แข็งแรง ไม่กล้าไปต่อกรกับใคร หนึ่งห่วงลูก สองร่างกายก็ไม่แข็งแรงอาหารกินไม่เต็มที่ แล้วไม่อยากไปใกล้พอมาอยู่ต้นใกล้ๆก็ ไม่สามารถที่จะกล้าเข้ามาถึง นกต่อเรานะครับนกต่อเราก็ขันเขาก็ขันเหมือนกัน เขาก็หวงลูกนะครับหวงลูก หวงถิ่นแต่ไม่กล้าเข้ามาตีนะครับเพราะว่าร่างกายเขาไม่แข็งแรงในช่วงนั้นนะครับ ก็ นี่แหละครับช่วงนี้ต่อก็ต่อได้บางตัวก็แข็งแรงนะครับส่วนมากนะครับ ส่วนมากที่ติดนกนะครับจะเป็นนก ลูกนกนะครับลูกนกกำลังสร้อยคอจะขึ้น พวกนี้มาไม่ได้สู้หรอกครับมาเพื่อดูมากับพ่อกับแม่ พ่อแม่ไม่กล้าเข้ามา เห็นนก ต่อเราขันก็โอ้โหเหมือนพ่อเหมือนแม่แท้ไปดูใกล้ๆไม่มีประสบการณ์นะครับไม่มีประสบการณ์ อยากรู้อยากเห็นนะก็ไปติดนะครับก็ได้เป็นนก ลูกใบเขาเรียกว่าลูกใบ ขันอยู่แต่ไม่ อย่างนกหัวจุกนะเขาเรียกว่าลูกใบนะครับ แก้มขาวนะครับ นกเขาเหมือนกันน่าจะเป็นลูกใบเพราะว่าเขายังไม่ขันเต็มเสียงนะครับเขายังไม่ขันเต็มเสียง เพราะว่า มันยัง 2-3 เดือนอย่างเงี้ยเดือนกว่าอย่างเงี้ยครับ เขาผัดขนเสร็จเป็นนกใหญ่แล้วก็เริ่มสู้เริ่มคึกนี่นะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ ก็ เมษาพฤษภานี่เริ่มจะคึกจะสู้แล้วครับ แต่ยังไม่ออกจากกลุ่มหรอกยังไม่ออกจากฝูงนะครับ มีนาเมษา พฤษภานี่เริ่มนะครับข้าวปลา พี่น้องชาวนาก็เอามาหว่านมาอะไรก็ได้กินข้าวกินปลาเพิ่มอีก แต่ทุกวันนี้ไม่จำเป็นนะครับที่จะรอนะครับ จะรอ เพราะว่า เขาสามารถที่จะ พัฒนาสายพันธุ์ได้ตลอดปีนะครับ เพราะว่าข้าวนาปงนาปัง เมล็ดถั่วจากทุ่งไร่ทุ่งนาจากชาวนานะครับ เขาสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ ไม่มีการสูญพันธุ์นะครับ นกประเภทนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหยุด ขยายพันธุ์มันก็คือมัน ไม่มีแล้วครับ ผมบอกเลยว่าไม่หยุดขยายพันธุ์เพราะว่าอาหารดีมากประเทศไทยเป็นประเทศที่ อุดมสมบูรณ์นะครับสามารถที่จะหากิน ได้ เม็ดยงเม็ดหญ้าเม็ดข้าวฟ่างหางหมาจงหมาจอกอยู่ตาม ไร่เขาตามที่มันเรื่อนะครับ ก็สามารถที่จะเลี้ยงชีพของนกจนถึงหน้าฝนได้นะครับ ก็ขอฝากแฟนเพจ Facebook นะครับ ไม่ใช่ของเทียมนะครับ ถ้า ของเทียม เวลาพี่น้อง โอนตังนะครับ พี่น้องโอนตังก็ให้ดูว่าเป็นนามสกุลของจักรพงศ์นะครับวงศาธนทรัพย์นะครับ จะ เป็นของแท้นะครับ ถึงจะเป็นชื่อลูกชายของผมก็นามสกุลเดียวกัน คนอื่นคงไม่เอานามสกุลจักรพงศ์ได้หรอกครับ ในบัญชีธนาคารเขาคงไม่ทำให้นะครับ ก็ขอฝากด้วยแฟนเพจ Facebook นะครับจักรพงศ์รักนกเขาจักรพงศ์ Channel แล้วก็ นกเขาใหญ่ V2 by จักรพงศ์แล้วก็ TikTok จักรพงศ์ Facebook จักรพงศ์นะครับ ถ้าท่านเห็นก็อย่าลืมกดติดตาม ให้กำลังแรงใจจักรพงศ์ด้วยนะครับจักรพงศ์ก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง ทั่วประเทศนะครับ ที่ให้ความเมตตามาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเหนือชาวใต้ชาวกลางชาวอีสาน ชาวภาคตะวันออกทั่วประเทศหรือพี่น้องชาวสป.ลาวกัมพูชานะครับ ที่มาอยู่ในไทยนะครับ ที่อยู่ ต่างประเทศ คนไทยด้วยคนกัมพูชาด้วยคนมาเลเซียด้วยนะครับ ที่ฟังจักรพงศ์นะครับ รู้เรื่องก็ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณ ทุกท่าน ที่ติดตามชมนะครับจักรพงศ์ก็มีสาระเล็กๆน้อยๆที่จะมา ให้พี่น้องได้รับฟัง ถ้า ต้องการให้ทำแบบไหนก็ แชทมานะครับ ฝาก กดคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ก็ คุยมานานพอสมควรนะครับ ก็ คลิปหน้าเจอกันใหม่ เดี๋ยวจะหาเรื่อง ดีๆ และมีสาระ มาให้พี่น้องฟังอีกครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ